Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ รายการ Fud Fid Fo Fi และวันนี้ยังอยู่กันที่ The Country Place Food and Farm ธัญบุรีคลอง 7 ค่ะ และวันนี้สำนวนที่เกี่ยวข้องกับคำว่า farm เนี่ยเราจะหยิบมาพูดคุยกันนะคะ to farm something out สำนวนนี้ to farm something out จะหมายถึงอะไรเนาะเป็นการว่าเอาบางสิ่งบางอย่างออกนอกฟาร์มไปหรือเปล่า ใกล้เคียงกันนะคะ สำนวน to farm something out หมายถึงการให้งานหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้คนอื่นเขาเอาไปทำกันบ้างค่ะ มันก็คือการกระจายงานต่อให้กับคนอื่นๆเขาบ้างนะคะ ตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษ Magazines often farm out articles to freelance writers. Magazines often farm out articles to freelance writers. Magazine มักจะจ่ายงานเขียนให้กับนักเขียนอิสระกันนะคะ แต่ถ้าเป็น to farm someone out, to farm someone out ก็จะหมายถึงการจัดให้มีคนคอยดูแลใครสักคนหนึ่งค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะจะเป็นการจัดคนให้คอยดูแลเด็กๆละค่ะ มาลองดูตัวอย่างเป็นประโยคภาษาอังกฤษ Jane farmed out her children to her brother. Jane farmed out her children to her brother. Jane จัดการให้น้องชายเป็นคนคอยดูแลลูกๆของเธอค่ะ และนี่ก็เป็นความหมายของคำว่า farm out หรือว่าความหมายของสำนวน farm out ที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยอยากจะถามอะไรเราก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะ เรามี Facebook Fan Page ตามตรงนี้เลย และวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ขอบคุณ True Visions แล้วก็พบกันใหม่ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.